เสียงเบ็ดกระตุก น้ำกระเด็นก่อนที่คันเบ็ดจะงอ ในวินาทีนั้น คนบนเรือกำลังลุ้น แต่ใต้น้ำใครบางตัวกำลังดิ้นโดยไม่มีเสียง หลายคนเชื่อว่าปลาไม่รู้สึกเจ็บ เพราะมันไม่มีเส้นประสาทรับความเจ็บตรงปาก เบ็ดเกี่ยวได้โดยไม่กระทบอะไร เหมือนเราเกี่ยวผมที่ไม่มีปลายประสาท แต่จริงหรือ หรือว่าเราต่างหากที่เข้าใจมันผิด ตอนนี้เราจะพาคุณดำน้ำลงไปใต้ความเชื่อนี้ สำรวจทั้งสมอง ระบบประสาท และพฤติกรรมของปลา เพื่อหาคำตอบว่า ความเจ็บของมันมีอยู่จริงหรือไม่ ปลาไม่รู้สึกเจ็บหรอก คำพูดที่หลายคนพูดด้วยความมั่นใจ ราวกับมีหลักฐานรองรับ เพราะในตำราเก่าหลายเล่มบอกว่า ปลามีสมองเล็ก ระบบประสาทเรียบง่าย และที่สำคัญ มันไม่มีเซลล์ประสาทรับความเจ็บอยู่ตรงปาก ตรงจุดที่เบ็ดเกี่ยวเข้าไปพอดี ฟังดูสมเหตุสมผลดีใช่ไหม แต่ในโลกวิทยาศาสตร์ สิ่งที่ดูเหมือนแน่ มักจะมีช่องโหว่ซ่อนอยู่ ความเชื่อนี้เริ่มต้นมาจากงานวิจัยยุคแรก ๆ ที่เน้นศึกษาระบบประสาทของสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนมเป็นหลัก นักวิทยาศาสตร์ในเวลานั้นเลยมองว่า ถ้าปลาไม่มีสมองเหมือนคน ก็คงไม่รู้สึกเหมือนคน จนกลายเป็นชุดความเข้าใจที่ถูกพูดซ้ำโดยไม่เคยตั้งคำถาม แต่เมื่อการศึกษาด้านประสาทชีววิทยาก้าวหน้า นักวิจัยเริ่มพบว่า ภาพนี้อาจไม่ครบถ้วนอย่างที่เคยคิด เพราะแม้ปลาจะไม่มีสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์แบบเรา แต่มันมีเซลล์รับสัญญาณเจ็บปวดในส่วนอื่นของร่างกาย รวมถึงปาก จุดที่เราคิดว่ามันไม่รู้สึกนั่นเอง นี่คือจุดเริ่มต้นของการถกเถียงใหม่ในวงการวิทยาศาสตร์ จากคำกล่าวเล่น ๆ ว่า ปลาไม่เจ็บ กลายเป็นประเด็นจริงจังที่ตั้งคำถามว่า เราจะนิยามความเจ็บของสิ่งมีชีวิตอื่นได้อย่างไร ตอนต่อไปเราจะลงลึกไปในร่างกายของมัน เพื่อดูว่าภายใต้เกล็ดเย็นๆนั้น ระบบประสาทของปลาทำงานยังไง และมันรับรู้ความเจ็บแบบไหนกันแน่ ถ้าเราพูดถึงความเจ็บ ส่วนใหญ่เราจะนึกถึงความรู้สึก ไม่ใช่แค่การรับสัญญาณจากร่างกาย แต่นึกถึงอารมณ์ ความทรมาน ความกลัว แต่สำหรับปลาเรื่องนี้ซับซ้อนกว่านั้น นักวิทยาศาสตร์เคยตั้งคำถามว่า ปลาจะรู้สึกเจ็บได้ยังไง ถ้ามันไม่มีสมองแบบเรา จริงอยู่ ปลาขาดสมองส่วนนีโอคอร์เทกซ์ซึ่งเป็นศูนย์กลางการประมวลความรู้สึกเจ็บปวดในมนุษย์ แต่สิ่งที่มันมีคือระบบประสาทรับสัญญาณที่ทำงานในแบบของมันเอง ภายในร่างกายของปลา มีเซลล์ประสาทพิเศษชื่อว่า nociceptors ทำหน้าที่ตรวจจับสิ่งที่เป็นอันตราย เช่น ความร้อน ความเย็นจัด หรือการถูกบาด เมื่อเบ็ดเกี่ยวเข้าที่เหนือเยื่อ เซลล์เหล่านี้จะส่งสัญญาณไฟฟ้าไปยังสมองส่วนกลางของปลา ทันทีที่สัญญาณเดินถึงที่นั่น มันจะเกิดการตอบสนองทางพฤติกรรม อย่างการสะบัดตัว หลบหนี หรือหยุดกินอาหารในทันที นักวิจัยจากมหาวิทยาลัยเอดินบะรา เคยทดลองให้ปลารับสารระคายเคืองที่ปาก ผลคือ ปลาแสดงอาการชัดเจน มันว่ายช้าลง กระพือเหงือกแรง และเอาปากถูข้างตู้เหมือนพยายามบรรเทาอาการ พอให้ยาแก้ปวด อาการเหล่านั้นก็ลดลง ฟังดูเหมือนหลักฐานที่ชัด แต่ความท้าทายคือคำว่าเจ็บสำหรับปลานั้น เราไม่รู้ว่ามันรู้สึกอย่างไรจริง ๆ เพราะเราวัดได้แค่ปฏิกิริยา ไม่ใช่ความรู้สึกภายใน บางนักวิทยาศาสตร์จึงมองว่า สิ่งที่เห็นอาจเป็นแค่ปฏิกิริยารีเฟล็กซ์เพื่อเอาตัวรอด เหมือนเวลามือเราโดนของร้อนแล้วสะบัดหนี โดยที่สมองยังไม่ทันคิด แต่นักวิจัยอีกฝ่ายกลับบอกว่า ถ้ามันเป็นแค่รีเฟล็กซ์จริง ทำไมปลาถึงเปลี่ยนพฤติกรรม หลังโดนเกี่ยวเบ็ด เช่น หลีกเลี่ยงเหยื่อชนิดเดิม หรือไม่เข้าพื้นที่เดิมอีกเลย แสดงว่ามันอาจจดจำและเชื่อมโยงเหตุการณ์นั้นกับสิ่งไม่พึงประสงค์ได้ นี่คือสิ่งที่ทำให้วงการวิทยาศาสตร์เริ่มตั้งคำถามใหม่ว่า ความเจ็บของปลาอาจไม่เหมือนของเรา แต่มันก็ไม่ใช่ศูนย์อย่างที่เคยเชื่อ เพราะในโลกของชีววิทยา ไม่มีสิ่งมีชีวิตใดที่วิวัฒนาการให้ไม่รู้จักป้องกันตัวเอง ตอนต่อไป เราจะไม่มองแค่ระบบประสาทในห้องแลบ แต่จะไปดูพฤติกรรมจริงของปลา เมื่อมันเผชิญกับความเจ็บปวดในธรรมชาติ ในห้องทดลอง เรายังพอเห็นได้ว่าปลาตอบสนองต่อความเจ็บอย่างไร แต่ในธรรมชาติมันไม่มีเครื่องมือวัด ไม่มีเซ็นเซอร์ ไม่มีนักวิทยาศาสตร์คอยจดบันทึก สิ่งที่เราทำได้คือ สังเกต หนึ่งในหลักฐานที่น่าสนใจที่สุด มาจากพฤติกรรมของปลาเทราในแหล่งน้ำธรรมชาติ หลังจากโดนเกี่ยวเบ็ดและถูกปล่อยกลับ นักวิจัยพบว่ามันจะไม่เข้ามาใกล้บริเวณที่เคยถูกตกอีกเลย แม้เหยื่อที่ใช้เป็นแบบเดิมที่มันเคยชอบกิน บางตัวเปลี่ยนรูปแบบการว่ายน้ำ บางตัวหยุดกินอาหารไปหลายวัน ราวกับว่ามันเชื่อมโยงพื้นที่นั้นกับความเจ็บปวด พฤติกรรมแบบนี้ไม่ใช่สัญชาตญาณรีเฟล็กซ์ แต่เป็นการเรียนรู้จากประสบการณ์ สิ่งที่เรียกว่า aversive learning หรือการจดจำสิ่งที่ไม่พึงประสงค์เพื่อหลีกเลี่ยงในอนาคต นักวิทยาศาสตร์อีกกลุ่มทดสอบเพิ่มเติม โดยจำลองการตกปลาในบ่อทดลอง ปลาที่เคยถูกเบ็ดเกี่ยวจะระมัดระวังมากขึ้นเมื่อเห็นเหยื่อคล้ายเดิม บางตัวถึงขั้นว่ายอ้อมไปอีกทาง เหมือนคนที่เคยโดนไฟดูดแล้วไม่กล้าแตะปลั๊กนั้นอีก ที่น่าคิดคือ การเปลี่ยนพฤติกรรมนี้เกิดขึ้นเป็นวัน หรือบางครั้งเป็นสัปดาห์ แปลว่าปลามีการเก็บข้อมูลในสมองไว้จริง ไม่ใช่ปฏิกิริยาชั่ววูบ แม้ยังมีนักวิทยาศาสตร์บางส่วนแย้งว่า มันอาจเป็นเพียงการตอบสนองโดยไม่รู้ตัว แต่หลักฐานจากพฤติกรรมซ้ำๆในหลายสายพันธุ์ ตั้งแต่ปลาเทราปลากระพง จนถึงปลาทูน่า ต่างแสดงรูปแบบการหลีกเลี่ยงคล้ายกัน และเมื่อรวมกับผลทดลองในห้องแลบที่เราพูดถึงไปก่อนหน้านี้ ภาพเริ่มชัดขึ้นว่า ปลาอาจไม่ได้ไม่รู้สึกเจ็บ แต่มันรับรู้ได้ในแบบของมันเอง คำถามต่อจากนี้จึงไม่ใช่แค่ว่า ปลารู้สึกไหม แต่คือเรารู้จักเคารพความรู้สึกของมันหรือยัง ตอนต่อไปเราจะขยับจากโลกของปลากลับมาที่มนุษย์ เพื่อดูว่าความเข้าใจใหม่นี้เปลี่ยนมุมมองของเรายังไง ต่อสิ่งที่เราเคยคิดว่าแค่สัตว์ตัวเล็กในน้ำ เรากลับมาที่ผิวน้ำอีกครั้ง คันเบ็ดในมือเดิม เสียงคลื่น สายเบ็ดตึง ทุกอย่างเหมือนเดิม ยกเว้นมุมมองของเรา เพราะตอนนี้เรารู้แล้วว่าปลาไม่ได้เป็นสิ่งไร้ความรู้สึกอย่างที่เคยคิด มันมีระบบรับรู้ มีพฤติกรรมตอบสนอง และอาจมีความทรงจำเกี่ยวกับสิ่งที่ทำให้มันไม่อยากเจ็บอีก การรู้เช่นนี้ไม่ได้หมายความว่าเราต้องเลิกตกปลา แต่มันทำให้เราตระหนักว่า การกระทำของเรามีผลต่อชีวิตอื่นจริง ๆ หลายประเทศเริ่มเปลี่ยนแนวคิดนี้เป็นนโยบาย อย่างในสวิตเซอร์แลนด์และเยอรมนี กฎหมายคุ้มครองสัตว์ได้ระบุไว้ชัดว่า ห้ามตกปลาเพื่อความบันเทิง เพราะถือว่าเป็นการสร้างความเจ็บปวดโดยไม่มีเหตุผลจำเป็น ในวงการวิทยาศาสตร์เอง เริ่มมีการถกเถียงถึงขอบเขตจริยธรรมในการวิจัยสัตว์น้ำ บางแลบต้องผ่านคณะกรรมการจริยธรรมก่อนจะทดลองกับปลาได้ เพราะตอนนี้คำถามเรื่องความเจ็บของปลา ไม่ใช่เรื่องเล็กของนักตกปลาอีกต่อไป แต่มันสะเทือนถึงแนวคิดพื้นฐานของมนุษย์ ว่าเราควรปฏิบัติต่อสิ่งมีชีวิตอื่นอย่างไร เราใช้เวลาหลายร้อยปีเพื่อเข้าใจสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม ว่าแมวมีอารมณ์ ช้างมีความทรงจำ และตอนนี้เราเพิ่งเริ่มเข้าใจปลา สิ่งมีชีวิตที่เงียบที่สุดแต่ซับซ้อนเกินกว่าที่เราคิด บางที ความเงียบไม่ได้แปลว่าไม่มีเสียง แต่คือเสียงที่เรายังไม่ได้ฟังอย่างตั้งใจ เสียงเบ็ดกระตุกที่เคยฟังดูธรรมดา อาจเปลี่ยนเป็นเสียงเตือนให้เรารู้ว่า โลกนี้ไม่ได้มีแค่เรา และนี่แหละคือสิ่งที่เรื่องไม่รู้รอบตัว อยากชวนคุณกลับไปมองใหม่ สิ่งใกล้ตัวที่สุด บางครั้งก็ยังมีเรื่องที่เรายังไม่เคยได้ยินเลย จริงๆ แล้วพบกันใหม่ตอนหน้า สวัสดีครับ